กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ อีกไม่ถึง 1 เดือนนะครับ เทศกาลวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกปี 2025 ก็จะกลับเข้ามาให้คึกคักกันอีกครั้งนะครับ มาดูกันว่าในปีนี้สาวไทยของเราจะสามารถสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกได้หรือไม่ ตบทีมีเรื่องมีคำตอบครับ โดยที่สนามแรกนะครับ สาวไทยของเรานะครับ ได้ไปแข่งขันที่ประเทศจีนเริ่มตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 8 มิถุนายนเลยนะครับ โดยกลุ่มของเรานะครับ จะประกอบไปด้วยไทย เบลเยียม ตุรกี และก็ฝรั่งเศส รวมถึงโปแลนด์อีกนะครับ ซึ่งในแมตช์แรกของทีมชาติไทยนะครับ เราจะเจอกับโปแลนด์ครับในวันที่ 4 โอ้โห โปแลนด์นี่ถือว่าเป็นทีมที่หินมากๆเลยนะครับในวินาทีนี้ ย้อนกลับไปสถิติ 3 นัดล่าสุดที่เราเจอกับโปแลนด์นะครับ ใน VNL 2023 โปแลนด์เอาชนะเราไปได้ 3-0 เซตครับทุกคน แต่ในปีเดียวกันในการคัดเลือกโอลิมปิกนะครับ เราพลิกเอาชนะโปแลนด์ไปได้ 3-2 เซต โอ้โห ตอนนั้นเป็นแมตช์ที่ประทับใจของคนทั้งโลกและคนไทยมากๆเลยนะครับ แต่ปีที่แล้วทีมชาติไทยก็แพ้ให้กับโปแลนด์ไป 3-0 เซตเช่นกัน ซึ่งในปีนี้แอดมองว่าเรามีโอกาสชนะ แต่เราต้องมงลงองค์ลงทุกคนจริงๆครับ ในส่วนของนัดการแข่งขันต่อไปนะครับ ทีมไทยพบเบลเยียมครับ โดยสถิติ 3 นัดหลังสุดนะครับ VNL 2019 ยุคสมัยเจ็ดเซียนที่ผสมกับดาวรุ่งเจน 2 นะครับ แพ้เบลเยียมไป 3-0 เซตครับ และ VNL 2021 ที่เป็น นัดเฉพาะกิจที่รวมตัว7เซียนนะครับ เบลเยียมเอาชนะไปได้ 3-1 และปีที่ 2022 นะครับ ชนะเราไปอย่างฉิวเฉียด 3-2 เซตครับ ซึ่งแอดมองว่าเรามีโอกาสชนะเบลเยียมนะครับในยุคในเจนนี้ แต่สิ่งที่น่ากลัวของเบลเยียมก็คือเขาเป็นทีมที่ตบหนักและเล่นไวมากๆนะครับ โดยที่ปี 2022 เนี่ยเขาตกชั้นไปทำให้เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นหรือไม่ได้พบกับเขา แต่ผมเชื่อว่าเขาก็ยัง จะงัดไม้เด็ดออกมาสู้กับเราแน่นอน แอดเชื่อว่าเรามีโอกาสชนะสูงกว่าที่จะชนะโปแลนด์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแอดมองว่าเรามีโอกาสชนะทั้ง2ทีมเลยครับ ยังไงเราก็จะต้องเชียร์แล้วก็เชียร์ support นักกีฬาสาวไทยกันต่อไปนะครับ แล้วก็แมตช์ต่อไปที่แอดกำลังจะพูดเนี่ย เป็นแมตช์ที่ แอดต้องพูดตรงๆว่าทุกครั้งที่ไทยเจอกับตุรกีเนี่ย แอดอยากจะลางานแล้วก็อยากจะหยุดงานมาดูจริงๆ เพราะว่า แอดชอบทั้งสองทีมนะ และแอดรู้สึกว่ามันสนุกทุกครั้งที่เราเจอกับตุรกี โดยที่เราจะเจอกับตุรกีในวันที่ 6 มิถุนายนที่จะถึงเนี่ยนะ แอดตื่นเต้นมากๆ แอดอยากดูมากๆนะ แล้วก็สถิติ 3 นัดล่าสุดที่เราเจอตุรกีนะครับ ใน VNL 2022 รอบ 8 ทีมรอบตัดเชือก ในปีนั้นจริงๆเราชนะเขานะ แต่ว่า สถิติ 3 นัดล่าสุดเนี่ยรอบตัดเชือกเราแพ้เขาไป 3-1 เซต แล้วปีถัดมานะครับในการคัดโอลิมปิก 2023 เนี่ยเขาก็ชนะเราไปอีก 3-0 เซต แล้วปีที่เพิ่งผ่านมาเลยเนี่ย VNL 2024 เขาก็ชนะเราไปได้อีก 3-0 เซต ซึ่งหลายคนที่เพิ่งมาดูอาจจะงงว่าทำไมเดี๋ยวนี้ไทยสู้ตุรกีไม่ได้เลยแอดอยากให้ทุกคนมองไปที่ผู้หญิง ผมสีทองคนนี้นะเขาเป็นแบบ พอมาอยู่กับตุรกีแล้วเนี่ย คือวากัสอยู่กับคาราคูนมันเป็นอะไรที่แบบ โคตรเจ๋งคาราคูนเองก็นิ่งขึ้นวากัสก็โหจริงๆมันก็เป็นเรื่องที่ ทีมชาติไทยต้องทำงานหนักและถ้าจะต้องชนะเขาอีกครั้งหนึ่งแต่แอดเชื่อว่า ทีมไทยเราเองก็มีดีไม่แพ้กันสามารถที่จะชนะได้ก็ต้องร่วมรุ้นแล้วก็ร่วมเชียร์กันนะครับ ในแมตช์ที่ 4 นัดสุดท้ายของสนามแรกนะครับ เราเคยเจอเขาล่าสุดเนี่ยใน VNL 2022 ฝรั่งเศสที่เพิ่งได้เข้ามาเล่นใน VNL ในปีนั้นนะ เราชนะเขาไปได้ 3-2 เซต พูดว่าเป็นแมตช์ที่สนุกมากเป็นการเจอกันครั้งใหม่แต่ไทยเราก็เล่นละเอียด เล่นได้ดีกว่าในวันนั้นก็เลยชนะไปได้ซึ่งแอดมองว่าในปีนี้เราก็มีโอกาสชนะนะแต่เราก็ต้องรอดูอีกว่า ฝรั่งเศสเขาเจอเราแล้วเนี่ยเขาต้องแก้เกมหรือเขามีไม้เด็ดอะไรที่จะมาแก้ไข แต่ทำให้ชนะเราเนี่ยเราต้องรอดูเลย แต่แอดก็เชื่อว่าเราก็ไม่ยอมเขาแน่นอนครับ และนี่นะครับก็เป็น4แมตช์การแข่งขันที่ทุกคนน่าจะลุ้นแล้วก็ตื่นเต้นที่จะได้เชียร์นะครับและทั้งหมดที่แอดพูดไปนะครับมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวพูดในมุมมองส่วนตัวแล้วกันส่วนตัวแอดมองว่าเราสามารถชนะได้ทุกทีมเลยแล้วก็เชื่อว่าการกลับมาของโค้ชออสแล้วก็ ภรรยาเฟิงคุณนะครับคุณเฟิงคุณที่เข้ามาช่วยคุมทีมในรอบเนี้ยจะทำให้ทีมชาติไทยแข็งแกร่งแล้วก็สร้างปรากฏการณ์หน้าใหม่ได้อย่างแน่นอนรวมถึงนักกีฬาดาวรุ่งอย่างยูฟ่าดลพรสินพงษ์ที่แอดเชื่อว่าน่าจะได้เป็นตัวหลักโมเมธนัชชากลับมาจากลีกเกาหลีน่าจะมาช่วยแบ่งเบา บุ๋มบิ๋มพิมพิชยาได้อย่างดีแอดมองว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ตื่นเต้นแล้วก็อยากเห็นดาวรุ่งชุดใหม่ นะครับตบทีมีเรื่องขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ